สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับพี่โพนี่นะ และในวันนี้นะคะพี่โพนี่เนี่ยมีบั๊กดีๆนะคะ มาบอกต่อเพื่อนๆกันนะจ๊ะบอกเลยว่าเพื่อนๆนะคะจะต้องชอบมากๆแน่ๆเพราะบั๊กนี้นะคะมาจากแพ็คเสียเงินนะ แต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถเอาไปเล่นกันแบบฟรีๆได้เลยโดยที่ไม่ต้องเติมกันนะจ๊ะมาจากแพ็คเจ้าหญิงนะ เอพูดแบบนี้แล้วเนี่ยอาจจะนึกภาพไม่ออกนะคะว่าเอ๊ะมันคืออะไรกันนะ เดี๋ยวพี่โพนี่เนี่ยพาเพื่อนๆไปดูกันเลยดีกว่านะจ๊ะก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวพี่โพนี่พาเพื่อนๆเนี่ยมาดูในแพ็คกันดีกว่านะนี่ชูแวบนะคะ กดมาเลย แล้วเดี๋ยวพี่โพนี่นะคะ กดโอนเน็ตนะจ๊ะเพราะว่าพี่โพนี่เนี่ยเคยซื้อแพ็คนี้มาแล้วนะ ในราคาเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบเก้า บาทนะจ๊ะเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแพ็คเจ้าหญิงอันนี้นะคะที่เป็น Happy Birthday เนี่ยทำไมพี่โพนี่ซื้อมา เก้าสิบเก้า บาท แต่ทำไมของหนูมันขึ้นว่า หนึ่งร้อยสิบ บาทล่ะทำไมไม่เท่ากันนะคะ สาเหตุเนี่ยก็คือว่าถ้าเครื่องของเราเนี่ยคนละระบบปฏิบัติการนะคะ ราคาเนี่ยอาจจะแตกต่างกันนั่นเองนะคะ บางครั้งเนี่ย iOS ถูกกว่านะคะ บางครั้ง iOS ก็แพงกว่านะคะ iOS เนี่ยคืออะไรนะคะ ก็อย่างเช่น iPad iPhone นะจ๊ะ ราคาแพ็คนี้นะคะ Princess Birthday เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเก้า บาทนะคะ แต่ว่าถ้าใครนะคะเล่นในมือถือหรือว่าแท็บเล็ต Android เนี่ยราคานะคะจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ บาทนั่นเองนะจ๊ะ ไม่ต้องแปลกใจนะ ถ้าเกิดว่า เอ๊ะทำไมราคาไม่เท่ากันนะจ๊ะ บางแพ็คเนี่ยราคาเขาก็สูงต่ำไม่เท่ากันนะ ถัดไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลยดีกว่านะจ๊ะ แพ็คเสียเงินอันนี้เนี่ยเป็น Princess Birthday นะคะ กดออกมาเนี่ยมันมีอะไรข้างในหว่าเดี๋ยวพี่โพนี่นะคะ กดให้เพื่อนๆดูกันเลยนะจ๊ะ นี่กดเคลมกันมาเลยชูแวบนะคะ นี่มันก็จะมาอยู่นะคะที่ตรงส่วนหน้าบ้านของเรานั่นเองนะคะทุกคน ไหนดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นวะชูแวบนะคะ มาเปิดเลยกันดีกว่านะ อันนี้นะคะจะเป็นตัวอย่างก่อนนะจ๊ะที่พี่โพนี่เนี่ยจะพาเพื่อนๆมาดูเลยว่าในแพ็คนี้นะคะ อะไรที่เราเนี่ยสามารถเอาไปทำเป็นบั๊กได้แล้วเล่นกันแบบฟรีๆได้นะจ๊ะ มาดูกันก่อนนะจ๊ะ ชืบชืบชืบเลย น่าจะอยู่ตรงนี้นะ เอใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ งั้นเป็นตรงนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวพี่โพนี่เอาออกมาก่อน ชูแวบนะคะ ตามปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราเสียเงินซื้อมาใช่ไหม มันจะมีนะคะเป็นพวกข้าวของพวกนี้เนี่ยเอามาให้เราเล่นนั่นเองนะจ๊ะเพื่อนๆแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่า เอ๊บั๊กที่เราจะพาไปทำเนี่ยคืออะไรกันวะชูแวบนะคะ นี่เลย ปกติแล้วนะมันจะมีนะคะเป็นสมุดเนี่ยกับกรรไกรอันนี้นะคะ มาให้เราสำหรับแพ็คเสียเงินนะจ๊ะพอเราเนี่ยกดสมุดอันนี้ออกมานะคะ มันจะมีเป็นกระดาษแบบนี้เนี่ยโผล่ออกมานั่นเองนะเพื่อนแล้วเรานะคะสามารถถือคู่กับกรรไกรนะจ๊ะแล้วก็สามารถมาตัดๆเนี่ยแบบนี้ได้เลยนะชูแวบนะคะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะของแพ็คเสียเงินเลยนะชูแวบนะคะนี่เขามีนะคะทั้งหมด ห้า แบบเนี่ยให้เราตัดกันเลยเดี๋ยวพี่โพนี่เนี่ยทำให้ดูก่อนว่าเอ๊ะมันมีแบบไหนบ้างวะสำหรับแพ็คเสียเงินนะคะ ซึ่งเราเนี่ยสามารถได้ลูกโป่งเนี่ยติดเพดานแบบนี้กันแบบฟรีๆได้ด้วยนะเอแต่ว่าทำยังไงกันนะเดี๋ยวมาดูกันก่อนดีกว่านะจ๊ะชูแวบนะคะ ตอนนี้พี่โพนี่ก็ติดนะคะ ประมาณ ห้า อันเรียบร้อยแล้วเนอะชืบนะคะนี่เลย ซึ่งพวกนี้นะคะที่พี่โพนี่เนี่ยติดเพดานไว้อยู่นะ มันสามารถรับได้แบบฟรีๆกันด้วยนะเอทำยังไงล่ะ มาก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยมาดูที่บ้านหลังเล็กหลังนี้กันเลย เดี๋ยวเราเข้าไปที่ชั้นสองกันเลยจ้า ที่ชั้นสองของบ้านหลังเล็กนะคะ เขาจะมีกรรไกรด้วยนะ มาเก็บไปนะคะหนึ่งชิ้นเลย เอ เราต้องทำยังไงต่อล่ะ ถึงจะได้บั๊กมานะคะ ที่เป็นแบบฟรีนะไม่ต้องเติมกันเลยนะจ๊ะ นี่เลยเพื่อนๆนะคะ สามารถเดินมาที่ตรงนี้ได้เลยจ้า ด้านหน้านะคะ เดี๋ยวพี่โพนี่ขอกดไปก่อนละกันชูแวบนะคะอือชืบนะคะหูตรงนี้เนี่ยร้านค้าอะไรเต็มไปหมดเลยนะคะ ที่เขาเนี่ยอัปเดตใหม่มานะจ๊ะ มาเดี๋ยวเรานะคะ เดินมาสุดทางเลย นี่เลยจ้าร้านนี้นะคะ ก็คือร้านสเก็ตบอร์ดเด็กนั่นเอง ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยเปิดดูนะคะ จากด้านนอกนะมันจะเป็นร้านนี้นั่นเองนะคะ มาเดี๋ยวเรานะคะลองเข้าไปดูดีกว่าว่าร้านนี้นะคะมันเป็นยังไงกันนะชูแวบค่ะ นี่เข้ามาเลยนะ เอ๊เพื่อนๆเนี่ยจำได้หรือเปล่าว่าพี่โพนี่นะคะ เคยพาเพื่อนๆเนี่ยมาไขความลับนะคะที่นี่กันด้วย โดยใช้สเก็ตบอร์ดอันนี้กันมาเลยนะจ๊ะ ซึ่งสเก็ตบอร์ดอันนี้นะคะมันบั๊กอยู่นั่นเองนะคะ เพื่อนๆสังเกตหรือเปล่าสเก็ตบอร์ดอันนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่ามันแตกหักนะคะ ออกเป็นสามส่วนเลย แล้วคือบั๊กนะคะก็คือแบบนี้จ้ะถือนะคะเป็นกรรไกรในมือหนึ่งอันแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาสเก็ตบอร์ดนะคะ จากเด็กน้อยคนนี้เนี่ยมาถือนั่นเองนะจ๊ะชูแวบเฮ้ยเพื่อนๆคะเห็นอะไรกันหรือเปล่าอะไรโผล่มาเนี่ยเป็นแถบนะคะ เป็นแถบด้านล่างเลย เพียงแค่ถือนะคะของสองชิ้นตรงนี้ oh my god นะคะ มันมีเนี่ยเป็นบั๊กแบบนี้มาเลยค่ะเพื่อนๆดูสิเฮ้ยเราสามารถตัดตัดแบบนี้นะคะ แล้วก็คือได้เป็น Happy Birthday เนี่ยเป็นลูกโป่งมาตกแต่งเลยเพื่อนๆ แล้วคำถามนะคะก็คือเอ๊ะแล้วพี่โพนี่คะมันทำได้ชิ้นเดียวหรอ อยากทำเพิ่มอีกเนี่ยทำได้ไหมจ๊ะทำได้นะเพื่อนเพียงแค่ทุกคนนะคะ ออกจากร้านไปค่ะแบบนี้อ่าเรามาอยู่หน้าร้านแล้วใช่ไหมเราก็เข้าไปใหม่นะคะชูแวบเฮ้ยอะไรกันเนี่ยเด็กคนนี้นะคะเขาก็ยังถือสเก็ตบอร์ดเนี่ยเป็นอันใหม่นะทุกคนคือมันจะมีการ spawn ออกมาเรื่อยๆนะ เราก็สามารถทำแบบนี้ได้เลย อยากได้ลูกโป่งแบบไหนนะคะ เอามาติดกำแพงเนี่ยติดผนังนะคะ ก็ทำแบบนี้ได้เลย นี่อยากได้เพิ่มนะคะ ก็ออกออกเสร็จแล้วเนี่ยก็เข้าใหม่แบบนี้นะคะโอ้โหอะไรมันจะ easy ขนาดนี้เนี่ยดูสิพี่โพนี่นะคะ ก็เติมแล้วแต่ว่าอันนี้เนี่ยสายฟรีนะคะ สามารถทำได้เลย ไม่ต้องเติมนะจ๊ะแต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นเพียงแค่บั๊กนะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะคะ อยากได้แบบนี้เนี่ยต้องรีบทำกันก่อนนะจ๊ะนี่ออกเลยชวบนะคะ แล้วก็เข้ามาใหม่นะคะ ดูสิพี่โพนี่นะคะทำได้หลายอันแล้วนะจ๊ะนี่มาเลยอันที่สี่นะคะจะเป็นยังไงโอ้โหอันนี้ก็สวยนะคะพี่โพนี่ชอบมากเลย เราสามารถตัดตัดนะคะ แล้วก็ตกแต่งแบบนี้เนี่ยได้เลยทันทีนะคะ ได้หลาย ๆ อันเลยนะชูแวบนะคะ มาทำให้ดูเลยว่าทำได้ทุกอันนะคะห้าแบบเนี่ยทำได้หมดเลยนะจ๊ะนี่มาแล้วนะคะสเก็ตบอร์ดชูแวบนะคะ อันนี้อันสุดท้ายแล้วเนอะมันจะมีทั้งหมดห้าแบบนะจ๊ะนี่เราสามารถตกแต่งนะคะ แบบนี้เนี่ยเพลินๆได้เลยนะ แล้วก็เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะพี่โพนี่คะหนูเนี่ยอยากเอาของตกแต่งแบบนี้นะคะ มาตกแต่งที่บ้านตัวเองเนี่ยได้หรือเปล่าบ้านสามชั้นอะไรแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าได้นะจ๊ะมาเดี๋ยวพี่โพนี่นะคะ ตัดไปเนี่ยสักสองอันละกันนะจ๊ะชื่อมี เอาอันไหนดีเอาเป็นลูกโป่งแบบนี้ละกันนะแล้วพี่โพนี่นะคะขอวางกรรไกรเนี่ยไว้ที่นี่ก่อนละกันเนาะเราจะหยิบไปนะคะสองอันแบบนี้เลยนะแล้วเดี๋ยวดูซิว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยออกไปนะคะกดลูกศรด้านซ้ายมือบนเนี่ยออกไปแล้วแล้วเรากลับไปที่บ้านของเรานะคะจะเกิดอะไรขึ้นสมมุติว่าพี่โพนี่นะคะอยากเอาของตกแต่งเนี่ยไปตกแต่งนะคะที่บ้านสามชั้นเลยมันจะทำได้ไหมเอ่ยไหนดูซิเอชแวบนะคะไหนดูซิทำได้หรือเปล่าเฮ้ยชืบนะคะว้าวทำได้ด้วยนะคะก็คือว่าเราเนี่ยสามารถเอาของตกแต่งพวกนี้นะคะออกมาจากร้านสเก็ตบอร์ดได้ด้วยนะไม่จำเป็นนะคะว่าเราเนี่ยจะต้องตกแต่งในร้านนั้นอย่างเดียวนะคะซึ่งเพื่อนๆนะคะสามารถทำของพวกนี้เนี่ยออกมาเยอะๆได้เลยแล้วก็เอามาเก็บไว้นะคะนี่ซ่อนในห้องเก็บของได้เลยอยากจะเอามาตกแต่งตอนไหนนะคะก็ได้เลยนะอันนี้นะคะก็คือเทคนิคนะคะที่เป็นบั๊กนั่นเองนะแต่ว่าพี่โพนี่นะคะขออธิบายเพิ่มเติมนะตรงนี้เนี่ยมันเป็นเพียงแค่บั๊กเท่านั้นนะจ๊ะมันไม่ได้ทำได้ถาวรนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครนะคะอยากเอาสเก็ตบอร์ดนะเอามาเล่นนะคะเป็นบั๊กแบบนี้เนี่ยเอามาตกแต่งบ้านของตัวเองนะคะก็รีบทำด่วนเลยนะจ๊ะก่อนที่บั๊กตรงนี้นะคะเขาจะถูกแก้นั่นเองนะแล้วพี่โพนี่นะคะก็สันนิษฐานว่าถ้าเพื่อนๆนะคะทำบั๊กแบบนี้เนี่ยสะสมนะคะเยอะๆเลยเอาออกมานะคะทำเนี่ยเป็นสิบ สิบชิ้นเลยนะแล้วก็เก็บเอาไว้นะคะโดยที่เราเนี่ยไม่ reset โลกใช่ไหมแล้วหลังจากที่เกม Avatar World นะคะเขาแก้บั๊กไปแล้วเนี่ยพี่โพนี่สันนิษฐานนะคะว่าบั๊กตรงนี้เนี่ยที่เราทำสำเร็จออกมาแล้วนะคะเป็นแบบสายฟรีเนี่ยมันน่าจะอยู่กับเรานะคะแบบตลอดไปเลยนะมันน่าจะไม่หายไปนะคะถ้าเพื่อนๆเนี่ยไม่ได้ reset โลกซะก่อนนะคะแต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นเพียงข้อสันนิษฐานเท่านั้นนะถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากลองทำดูเนี่ยก็ไม่เสียหายนะจ๊ะเพื่อนๆลองไปทำดูนะแล้วก็เก็บเอาไว้เลยก่อนที่บั๊กนะคะเขาจะถูกแก้นะเพื่อนๆนะคะจะได้มีของเสียเงินนะคะเอาไว้เล่นเนี่ยแบบฟรีๆกันเลยโดยที่ไม่ต้องเติมกันนั่นเองนะจ๊ะเพื่อนๆเก็บเอาไว้ดีๆนะอย่าไป reset โลกนะจ๊ะแล้วก็นอกจากนี้นะคะเพื่อนๆตอนนี้เนี่ยเราก็มีพวกของประดับนะคะตกแต่งแบบ Happy Birthday เลยก็คือสุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะแล้วทีนี้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าพี่โพนี่คะหนูอยากได้ลูกโป่งแบบสีๆเนี่ยเป็นสายฟรีมีไหมคะมีเป็นบั๊กไหมบอกก่อนนะคะว่าบั๊กลูกโป่งตอนนี้เนี่ยยังไม่มีนะจ๊ะแต่ว่าเป็นสายฟรีเนี่ยที่เป็นลูกโป่งสีๆนะคะมีให้เล่นฟรีกันนะทำยังไงเนี่ยเดี๋ยวพี่โพนี่พาเพื่อนๆไปดูเพิ่มเติมกันดีกว่านะก่อนอื่นเลยนะคะเราจะมาที่นี่กันเลยเป็นห้างสรรพสินค้าเนี่ยที่ชั้นสองกันเลยนะเข้าไปดูกันเลยจ้า ตรงนี้นะคะจะเป็นชั้นสองแล้วนะเพื่อนๆนะคะถ้ามาชั้นสองไม่เป็นนะจ๊ะตรงนี้เนี่ยเขาจะมีลิฟต์ให้กดนะจ๊ะหนึ่ง สอง สามเลยกดเลขสองนะคะจะขึ้นมาที่บนนี้นะแล้วก็ทางด้านขวาค่ะเพื่อนๆชูแวบนะคะตรงนี้เนี่ยเขามีเป็นลูกโป่งนะคะแล้วก็เป็นที่เป่าลูกโป่งให้เราด้วยนะจ๊ะอัดแก๊สเลยชูแวบนะคะนี่ถุงนี้เลยนะคะเพื่อนๆเราสามารถกดกดนะคะที่ถุงแบบนี้เนี่ยออกมาได้เลยเราจะได้นะคะเป็นลูกโป่งเนี่ยทั้งหมดสามสีเลยค่ะแล้วตรงนี้เนี่ยเขามีที่เป่าลูกโป่งด้วยใช่ไหมไหนดูซิว่าเป็นยังไงนะจ๊ะชืบชืบนะคะเป็นไงคะเป็นแบบลูกโป่งนะคะแบบอ้วนๆนะคะใหญ่เบ้อเริ่มเลยปกติแล้วเนี่ยแพ็คเติมนะคะลูกโป่งเนี่ยยังไม่อ้วนเท่านี้เลยนะคะอันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าพิเศษสุดๆเลยนะคะแต่ว่ามีเพียงแค่สามสีเท่านั้นนะเพื่อนๆหลายๆคนนะคะอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ เวลาที่เราเนี่ยอยากเอาลูกโป่งไปตกแต่งบ้านของเรานะคะ จะต้องมาเป่าที่นี่เท่านั้นหรือเปล่า แล้วก็ค่อยถือแบบนี้ไปเนี่ยแล้วกลับบ้านเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องนะคะเพื่อนๆทำแบบนี้เลยถือมานะคะ เพียงแค่ชิ้นนี้เท่านั้นนะคะ แล้วก็ต้องทำยังไงต่อไปนะจ๊ะแบบนี้เลย กดออกมานะคะ แล้วก็กดปุ่มด้านขวาล่างแบบนี้จ้าเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆเนี่ยเลื่อนลงมานะคะ ที่ด้านล่างเลย ที่แถบด้านซ้ายนะคะคำว่า โอนเน็ต นะจ๊ะที่มีรูปหัวใจนะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆเนี่ยสามารถเลื่อนๆไปแบบนี้นะคะ แล้วก็มาหาค่ะเป็นแพ็คนี้เลยชื่อนะคะเป็นแพ็ค New Year Eve นั่นเองนะคะเพื่อนๆนี่กดไปเลย New Year's Eve Claim กันไปเลยนะจ๊ะชื่อนะคะนี่แล้วเรานะคะจะได้เป็นแพ็คแบบนี้เนี่ยเป็นแพ็คฟรีนะคะมาเล่นด้วยนั่นเองนะจ๊ะเพื่อนไหนดูซิด้านในนี่นะคะเรียกได้ว่าเป็นแพ็คนะคะเอาไว้จัดปาร์ตี้ได้เลย จริงๆแล้วนะคะแพ็คอันนี้เนี่ยสำหรับจัดงานปาร์ตี้ก่อนวันปีใหม่นะคะเป็นการเฉลิมฉลองเลยเขาก็จะมีนะคะเป็นข้าวของต่างๆเนี่ยให้เราเล่นเนอะดูสิมีน้ำให้ดื่มด้วยนะแล้วก็มีที่กดต่างๆนะคะแล้วก็มีลูกโป่งด้วยจ้านี่เลย แล้วอันนี้นะคะก็คือที่เป่าลูกโป่งนั่นเองนะคะเพื่อนๆเป็นยังไงล่ะแล้วในแพ็คนี้นะคะเขาก็มีลูกโป่งเนี่ยมาให้เราเพิ่มนะคะประมาณสามสีด้วยนั่นเองนะจ๊ะไหนดูซิเป็นยังไงมาอ๋อมีทั้งหมดสี่สีนะคะทุกคนไม่ได้แค่สามสีนะจ๊ะแต่ว่ามันจะเป็นสีออกเทาๆดำๆนะคะแล้วก็ทองๆเนอะเป็นสำหรับธีมนี้นะชื่อนะคะนี่เลยคือแบบว่ามีทั้งหมดสี่แบบกันเลยนะเพื่อนๆสังเกตดีๆว่าสีนะคะเขาไม่เหมือนกันนะจ๊ะไล่สีแบบนี้เลยแล้วก็บวกนะคะกับอันนี้เนี่ยที่เป็นสายฟรีกันอีกนะจ๊ะชื่อนะคะเราก็สามารถเอามาเป่าแบบนี้นะคะดูสิมันอันใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะคะนี่เอาออกมาเลยทั้งหมดสามสีเลยนะจ๊ะชื่อนะคะนี่ได้แล้วสีเขียวนะคะแล้วก็สีชมพูด้วยนะโอ้โหดูสิทุกคนเรานะคะก็สามารถเอาของพวกนี้เนี่ยมาตกแต่งนะคะงานปาร์ตี้หรือว่างานวันเกิดของเราเนี่ยกันแบบฟรีๆได้ด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆเอาละค่ะทุกคนก็อย่างที่พี่โพนี่บอกนะคะว่าใครเนี่ยอยากเล่นบั๊กนี้นะคะชอบบั๊กนี้เนี่ยอย่าลืมรีบเอาไปเล่นกันก่อนนะจ๊ะแล้วก็เก็บสะสมของเหล่านี้นะคะเอาไว้ในห้องเก็บของเลยแล้วก็อย่าเพิ่ง reset โลกนะทำเอาไว้เนี่ยเยอะๆกันเลยนะจ๊ะเราจะได้มีของเติมเนี่ยเอาไว้เล่นนะคะกันแบบยาวๆเลยนะเป็นไปได้สูงมากนะคะว่าของพวกนี้เนี่ยหลังจากที่เกม Avatar World นะคะเขาแก้บั๊กแล้วเนี่ยของพวกนี้นะคะน่าจะยังอยู่กับเรานะถ้าเกิดว่าเรานะคะทำสำเร็จรูปเอาไว้เนี่ยเก็บเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะโอเคคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบกันนะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจพี่โพนี่ด้วยนะคะที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะจ๊ะเวลาที่พี่โพนี่เนี่ยลงคลิปใหม่ๆนะคะเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันเลยคลิปนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเลยค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ